Welcome to TARNCHAT.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาลฉัตรนะคะ วันนี้ตาลก็จะมาแชร์เทคนิคการวาดรูปฉบับของตาลนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังหัดวาดรูป ไม่ว่าจะเป็นการหัดวาดรูปในกระดาษหรือในแอปพลิเคชัน โทรศัพท์มือถือใน iPad ทั้งหลายทั้งปวงนะคะตาลก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองหา reference หรือบุคคลที่เราชื่นชอบนะคะ มาประกอบการวาดภาพค่ะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจกับเรา มันก็จะทำให้เราเนี่ยวาดรูปได้แบบมีความสุข แล้วก็อยากจะวาดรูปเพิ่มมากมากขึ้นค่ะ โดยครั้งนี้นะคะตาลก็ได้นำคิมแทยอนนะคะ หรือว่าพี่แทจาก Girl Generation มาเป็น reference ในการวาดรูปของตาลวันนี้ค่ะ
อันดับแรกตาลจะทำการร่างเส้นก่อน และร่างโครงสร้างเพื่อเป็น guideline ให้กับตัวเอง และจะเลือกใช้ brush สีชมพู จะได้มองเห็นชัดเจนขึ้น ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการลงเส้นนะคะ โดยตาลจะแบ่งการลงเส้นเป็น2ครั้ง ครั้งที่1จะเป็นการลงเส้นแบบไม่ละเอียดมาก แต่จะลงทุกอย่างให้สมบูรณ์ อย่างเช่นรายละเอียดของเส้นผม รายละเอียดของใบหน้านะคะ จนกระทั่งรายละเอียดของนิ้วมืออะไรพวกนี้นะ ตาลก็จะใส่ไว้ในการลงเส้นครั้งแรกก่อนเลย ในส่วนของบัตรที่ตาลใช้นะคะ ตาลก็จะใช้ปากกาหัวจุ่มนะคะ แบบแข็งเนาะ แล้วก็ขนาดของเส้นบัตรนะคะ ก็จะใช้อยู่ประมาณ 10-12 ประมาณนี้ค่ะ และต่อมาค่ะจะเป็นการลงเส้นครั้งที่2 ครั้งนี้นะคะ ตาลก็จะเพิ่มลูกเล่นรายละเอียดต่างๆนะคะ เข้าไปหรือว่าไปแก้ไข จุดที่เราไม่โอเคนะคะ ให้โอเคขึ้นค่ะ ต่อมาจะเป็นการลงสี โดยจะเพิ่ม layer อีก1ชั้น และลากให้ลงมาอยู่ชั้นล่างของ layer เส้นโค้งล่าง ส่วนตรงนี้พอลงสีผมหน้ามาก็จะดูทื่อๆ ก็เลยจะใช้ยางลบแบบ Airbrush ที่เป็นแบบฟองนะคะมาลบออก แล้วก็จะมาเพิ่มเส้นผมหน้ามานะคะ โดยจะใช้สีเดียวกันกับสีของผมเลย ขั้นตอนต่อไปค่ะจะเป็นการไล่สีกรอบหน้าหรือการไฮไลท์นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้ภาพของเรานะคะมีมิติมากขึ้น ต่อมานะคะก็จะเป็นการแต่งหน้าตัวการ์ตูนของเรา โดยตานะก็จะชอบใช้ brush ที่เป็นแบบ airbrush เนาะ เพราะว่าเขาจะมีความฟุ้งแล้วก็มีความเนียนเป็นแบบธรรมชาติ และ ที่สำคัญนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยเกลี่ยสีได้ง่ายมากๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นการเพิ่มเส้นสีขาวนะคะ โดยตาลจะชอบมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้ภาพดูมีอะไรนะคะ แล้วก็ มันจะดูแบบมีออร่าพุ่งออกมาจากภาพ ก็คือจะเหมือนการไฮไลท์ภาพอะค่ะ ก็จะไปเน้นในส่วนจุดสำคัญสำคัญนะคะ ภาพเขาก็จะดูแบบมีจุดเด่น มีจุดที่แบบสะดุดตาเรามากที่สุดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ตันก็จะมาเพิ่มเส้นสีขาวเช่นเดียวกันค่ะ จะเพิ่มในส่วนของหัว ส่วนของช่วงแก้มอะไรพวกนี้ หรือแบบช่วงริมฝีปากนะคะ มันจะแบบมีความน่ารักมากขึ้นอ่ะ มันจะดูแบบมีแบบเป็นบับเบิ้ลอะไรแบบนี้ เนี่ยค่ะ ตันก็จะชอบมาไฮไลท์เส้นสีขาวนะคะ เพิ่มในส่วนของระหว่างเสื้อผ้ากับร่างกาย หรือว่าระหว่างอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แทนสีดำหรือว่าสีเทาอะไรพวกเนี้ย มันก็จะดูเป็นให้ฟีลลิ่งให้อารมณ์ที่แตกต่างกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเทคนิคการวาดรูปฉบับของตาลที่ตาลได้นำมาแชร์ในคลิปนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดูเนาะให้เข้ากับความถนัดของตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ตาลฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ติดตามช่องของตาลไว้ด้วยนะให้เรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ